สำหรับการใส่ข้อความในรูปภาพในโปรแกรม FastStone Capture นะครับก็ทำได้อย่างง่ายๆ หลังจากที่จับภาพมาแล้วเมื่อต้องการ จะใส่ข้อความ ให้คลิกไปที่ Draw จากนั้นก็คลิกมาที่ Text แล้วก็ คลิกเมาส์ลาก ไปยังพื้นที่ที่ต้องการจะ ป้อนข้อความ จากนั้นก็ปล่อยเมาส์ ก็จะปรากฏกรอบนี้ขึ้นมา จากนั้นก็พิมพ์ข้อความที่ ต้องการลงไปในช่องว่างครับ หลังจากที่เราพิมพ์ไปแล้วก็จะปรากฏข้อความที่เราพิมพ์นั้น ในภาพ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีของ ข้อความที่เราได้ พิมพ์หรือว่าป้อนเข้าไปนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่แบบ ของ สีเมื่อคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะมีรูปแบบต่างๆให้เราได้เลือก แบบนี้นะครับ จากนั้นก็มาดูที่ฟอนต์ เปลี่ยนรูปแบบของฟอนต์ตามที่ต้องการ ตรงนี้ก็จะเป็นขนาด ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับ ตัว หนาครับ ตัวหนาตัวเอียง อันนี้ก็จะเป็นการ จัดชิดซ้ายจัดกึ่งกลางจัดชิดขวา ตัวนี้ก็จะเป็น ความกว้างของ outline outline ก็คือสี ที่อยู่รอบๆตัวอักษรนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นสีของ outline ครับว่าจะเป็นสีอะไร หลังจากที่ ป้อนเสร็จแล้วก็คลิกด้านนอกหนึ่งครั้งครับก็ เป็นอันสิ้นสุดในส่วนของการใส่ข้อความคราวนี้ หลังจากที่ใส่ไปแล้วเนี่ยต้องการจะย้ายนะครับก็คลิกลากไปยังตำแหน่งที่ต้องการ หรือต้องการจะกลับไปแก้ไขก็ดับเบิลคลิก ถ้า ต้องการจะป้อนข้อความหลายๆบรรทัด ให้กดปุ่ม Enter นะครับ ป้อนข้อความตามที่ต้องการ แบบนี้เมื่อต้องการกลับไปยังภาพก็คลิกด้านนอกนะครับ คราวนี้ก็มาดูกันที่ตัวข้อความเมื่อเราคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ เราสามารถจะคลิกที่ลูกศรเพื่อปรับแบบนี้นะครับ หรือท้ายก็เหมือนกันนะครับ แบบนี้ ถัดมา 2 ปุ่มตรงกลาง เราสามารถจะคลิกเพื่อปรับรูปแบบของตัวหนังสือได้แบบนี้นะครับ หลังจากที่ปรับแต่งเสร็จร้อย เราก็อาจจะย้ายตำแหน่งไปตามที่ต้องการ เมื่อเสร็จแล้วก็คลิกไปที่ปุ่มโอเค ก็กลับมายังหน้าต่างหลักนะครับ เมื่อต้องการจะกลับไปแก้ไข ก็กลับไปที่ Draw แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกปุ่มโอเค เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถจะใส่ตัวหนังสือใส่ข้อความในภาพได้แล้วนะครับ